สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา แฮมาดู
ก็เรียกได้ว่าเพลงนี้ก็มีคนเขามาคอมเมนต์เนาะบอกว่าอยากให้เราทำ reaction เพลงนี้นะคะ ชื่อว่าเพลงยื้อของคุณปรีชาปัดชัย
อืม
บัตร
ค่ะ
แล้วเขาก็ต่อว่าเซิง
ภัย
เออเซิร์งมิวสิกเหมือนเป็นค่ายเซิร์ง
อืม
อ๋
อ๋อเหรอ
อืม
อ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
เรื่องนี้เนาะเขาก็เป็นแบบว่าเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เนาะที่กระหึ่มมากในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้นะคะกับภาพยนตร์ที่ชื่อว่าสัปเหร่อเออ
อืม
ใช่
ซึ่ง
จริง
สัปเหร่อก็เป็น story ที่เชื่อมโยงกับจักรวาลไทบ้านใครเคยดูบ้าง
อืม
เคยดูไทยบ้านที่เป็นของ บี เอ็น เค อ่ะ <laughs> ก็เหมือน
อ่า
อันเดียวกันเปล่า
ใช่ใช่ชุดเดียวกันนี่แหละ
ใช่อันเดียวกัน
ตัวฉันไม่เคยดูมาก่อน บี เอ็น เค ก็ยังยังไม่เคยดูเหมือนกันแต่แต่รู้ว่า
อืม
อืม
มีเพลงที่น้องร้อง
ไทยบ้านเดอะซีรีส์
เขาแต่งให้นะ
อืม
คือเหมือนในหนังเขาพูดว่าคนที่แบบว่าผมยาวๆหน่อยอ่ะฉันจำชื่อไม่ได้
เขาคือใครแต่ง คนต้องเต
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกคนหนึ่งอ่ะคนที่ชอบเล่นพระเอกอ่ะของเขา
ต้องเตพุ่มกับ
บักบักเซียงบักเซียงบักเซียง
น่ะ เออบักอะไรไม่รู้ว่าเออนั่นแหละในหนังเขาบอกเขาแต่งให้
ไหนแยมบอกว่าแยมไม่เคยดูทำไมรู้หมดเลยวะฮะ
รู้หมด
คือตั้งแต่เรื่องสัปเหร่อออกมาเนี่ยมันเหมือนกับว่ากระแสมันเยอะเออ
อ่า
อืม
ก็เลยแบบอยากรู้ว่าแบบอะไรมันเป็นยังไงก็เลยแบบไปฟังสัมภาษณ์
อืม
สัมภาษณ์แบบมันเขาก็จะพาคนมาออกเยอะแยะแบบ
อ๋อ
เยอะ
ไปฟังเออรายการนู้นรายการนี้อะไรเงี้ยเออ
อืม
และและและสับปะเลอหนังสับปะเหร่อมันเป็นหนังผีป่ะหรือไม่ใช่
เหมือนมีผีนิดนึง
มันเป็นหนังผีด้วยเหมือนกับว่าอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะเขาต้องการที่จะสื่อถึงภูมิปัญญาทางภาคอีสานน่ะเนื้อเนื้อหาคือมันจะอารมณ์แบบประมาณว่าคือเราเกิดมาเราก็ต้องมีการพัดพรากจากลาจากคนที่เรารัก
เกี่ยวกับอะไร
อืม
อืมมันก็อยู่กับว่าเราจะทำใจได้แค่ไหนเราจะยึดติดได้แค่ไหน
อ่าฮะเดี๋ยวเราลองไปดู
แล้ว
เอ็ม วี ไหมหรือว่า
จะบอกจะพูดอีกนี้มันดูในทวิตเตอร์เนาะแล้วมันมีคนพูดว่าเราอ่ะจะรู้ว่าผีไม่มีจริงก็ต่อเมื่อคนที่รักเราคนที่เรารักอะตายแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
อืมอืม
เออกู
เออ
อืม
กูเห็นโค้ดนี้แล้วกูก็เข้าไปอ่านพวกรีพายใช่ป่ะ
อืม
แล้วคนส่วนใหญ่เขาบอกว่าจริงคือบางคนเขาแบบยึดติดแบบอ่ะที่บ้านเนาะอาจจะเป็นพ่อหรือแม่เสียไปอ่ะเขาเขาเขาบอกว่าเขาอะพูดทุกวันว่าแบบขอเจอหน่อยคิดถึงอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่สุดท้ายก็คือไม่มีอะไรก็ได้ที่ไปแบบประส่งสัญญาณว่าอยู่ตรงนี้ก็คือไม่มี
อืม
เออเขาก็เลยแบบว่าเออจริงๆแล้วก็คือ
ตายที่ตาย
หายไปอ่ะเออ
ไปเราจะเศร้า
จะจะมีผีโผล่มาไหมกลัว
กลัวมีไม่เคยดู
ไม่ไม่ไม่มีตึ้ง
เมื่อกี้ยังซึ้งอยู่เลย
เอาเหรอ
ไปดู
กลัวแบบพรึบ
ความตายนี่มันฆ่าเราได้แค่ครั้งเดียวเองเดะ
เออแต่มาดู
แต่ความรัก
อ่า
มันฆ่าเราไปเรื่อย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 
อุ้ยจริง
จนกว่าเราสิตายพู้นเดะอ้าย
เออ
ศพเหรอ
เป็นแบบเท่าที่เผาแล้วเปล่า
อืม
ไม่มันมีฉากที่แบบว่าเขาถูกไฟคลอกตาย
อืม
เอ้ยไม่น่าใช่ว่ะไม่น่าใช่คนนี้
ทำไมอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
อันนี้คือตัดตัดกรรมระหว่างคนรัก
อ่าเป็น
ที่คนอีสานเขา
อ๋
พิธี
ทำอ่ะก็
ตา
อ
คือเหมือนกับเออเป็นพิธีที่ตัดว่า
ทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮา
ต้องห้ามหันกลับมามอง
ทั้งสองยังอยู
อืม่
อ๋อ
ถ้าหันกลับมามองมันจะแบบตัดกันไม่ขาด
แต่มื้อนี้บ่ฮู้เป็นมื้อ
ต้องตัดแล้วเดินไปเลย
แสดงว่าคนรักเขาถูกไฟคลอกอะไรเงี้ยอ๋อ
สุดท้าย หรื อบ
ไม่ไม่ไม่คนรักเขาทำร้ายตัวเอง
่
อ๋อเมื่อกี้
ที่แอมเล่าให้
อ๋อ
เวลา
เผา
ฟังเมื่อกี้ไง
ล่วงเลยมาฟันฝ่าชีวิตความ
ไม่เห็นมันเป็นแบบนั้นไง ก็คือเหมือนเขาเผา
อันนั้นอีกศพหนึ่ง
หวังตั้ง
แล้ว
อันนี้คนละศพ
อ๋อ
โต
เอาเหรอเออ
เมื่อยหรือว่ายามท้อ
อันนี้คือเขาพยายามหาวิธีที่จะไปหา
ก็ยัง มี เจ้า
อ๋อที่จะเห็น
อ๋
คนรักเขาให้ได้
ผีใช่ไหม
อ
เออเป็นวิธีทางที่จะเห็นผีทำไงก็ได้
ไอ้เหี้ยขนลุกไอ้สัตว์ ตายห่า
ยื้อเอาไว้
ไอ้นี่คือผีปะ
ส่ำใดบ่อาจหยุดเข็ม
ใช่ไหมเนี่ย
คนตาย
ของนาฬิกา
อุ้ยอุ้ย
เบิ่งสายตา
โอ้ยขนลุกไหม
เขากลับหลังเหรอ
เจ้าก็ฮู้ว่ากำลังสิลาไกล
เหมือนเขารักมากใช่ไหมเขาแบบเสียศูนย์เลย
ใ
เขารักม
อ่ะ
จ
ากเขารัก
ไอ้
สิขาด
มาก
แต่เหมือนเขาเมาด้วยปะ
ความเยือกเย็นกลืนใจคนมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอิหยังย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่
ไม่รู้
รู้
ต่อไปโดยบ่มีเจ้าย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์แลกชีวิตคง
ใบข้าว
ก็คือเขาคิดไปเองปะ
บ่สำคัญถ้ามันสิยื้อ
อืม
เจ้า
กลัวเขากินไปเอง
ไว
ไอ้
้
ทำไมอ่ะ
สุดท้ายก็ยื้อ
พ่อคนนี้เขาก็ตายเหมือนกัน
คนรักเขาตายเหรอ
ได้
ที่จากไปบ่บอกบ่
พ่อ
อ๋อ
กล่าวไป
อ๋อ
บ่เป็นหยัง บ่จากมื้อนี้ มื้อหน้าก็จากกันคือเก่า
อุ้ยไอ้นี่เหรอ
มันบ่มีหยังมาการันตีได้ดอก ว่ามื้ออื่นพ่อสิยังมีชีวิตอยู่บ่ มีความสุขกับปัจจุบัน มีความสุขกับสิ่งที่เจ้าเลือก มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่เด้อ
อันนี้พ่อมาบอกเหรอในฝันอย่างนี้เหรอ
น่าจะพูดก่อนไปหรือเปล่า
เฮ้ยหรือเขานึก
เอาไว้ส่ำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา
นี่ไงพ่อเขาใช่ไหม
เบิ่งสายตาเจ้าก็ฮู้
พ่อเขา ก็พ่อเขาเสียชีวิตเขามาทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อแทน
ว่ากำลัง สิลา ไกล
อืมต้องชื่อเรื่องสัปเหร่อ
ใจสิขา ความเยือกเย็นกลืนใจคนมัวบ่ฮู้
คือมันเป็นการตาย ของคนที่เรารักหลายๆคู่อะไรเงี้ยหรอหลาย
กำลังหวาดกลัวอีหยัง
มันคือการจากลาแล้วเราจะอยู่กับมันได้ยังไงอ่ะ
ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์แลกชีวิตคงบ่สำคัญทำไม
ๆโอ้ ใบจบอ่ะ
สิยื้อเจ้า
ใช่บอกว่าวะใบใบจบปริญญา
ไว้
ใช่ใช่
ความเยือกเย็นกลืนใจคนมัวบ่ฮู้
อันนี้ลูกเขาอีกคนหนึ่งเหรอพระอะ
กำลังหวาดกลัว
เขาใช่ปะ
เขามีลูกคนเดียว
อีหยัง
อ่ะ
ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไป
ไม่แน่ใจแต่ว่าเขา ให้ดูแค่นี้แค่สองพ่อลูก
โดยบ่มีเจ้า ย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์แลกชีวิตคงบ่สำคัญทำไม สิยื้อเจ้าไว้
คนนี้เหรอผู้กำกับ
สุดท้ายก็ยื้อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พ่วงกับก็แสดงแต่ว่าแสดงเป็นคนบ้า
บ่ได
อ๋อ
้
ไอ้ อืม ไว้ไปดึงไอ้นี่พระ
อืม
กลัวน่ากลัวอยู่นะ ผีนะ อ๋อเขามีหลายเพลงใช่ไหมพี่
เขามีหลายเพลงแต่จริงๆเรื่องนี้อ่ะอย่างที่น้องตู่พูดอะที่ตอนพ่อสัปเหร่อเขาเสียชีวิตนะคือลูกเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาไปเห็นได้ไงแต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังจากที่พ่อเสียชีวิตไปแล้วพ่อตายไปแล้วแล้ว
อืม อืม
ลูกก็ไปถาม
มาติดค้างอะ
เออลูกก็แบบไปคุยว่าทำไมถึงไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยพ่อก็บอกว่าเออแบบ
ฝันอะไรอย่างเงี้ยป่ะอืม
เราจะไปรู้ได้ยังไงว่าวันพรุ่งนี้เราจะอยู่ด้วยกันหรือเปล่าก็คือวันนี้ที่พ่อไม่อยู่แล้วอ่ะ
อืม
ก็จงใช้ชีวิตต่อไปให้มีความสุข เป็นฉากที่โดนตัดออกจากหนังเพราะว่าผู้กำกับอ่ะเขาบอกว่ามันอาจจะดิ่งเกินไปสำหรับคนที่แบบว่าสูญเสียคนที่เรารักแล้วมาดูฉากเนี้ย
อืม
อืม
อื
เขากลัวว่ามันจะ
อืม
ม
ดิ่งเกินเขาก็เลยตัดฉากนี้ออกก็คือลูกคนที่เป็นคนที่เป็นสัปเหร่อคนลูกอะเขาเพิ่งเรียนจบมาแล้วเขาอ่ะพ่อเขาไปถามพ่อแบบทำไมรีบไปยังไม่ได้ไปงานรับปริญญาเราเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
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 ส่วนบักเซียงกับใบข้าวเนี่ยก็คือ ถ้าจำไม่ผิดนะผีที่มาเห็นก็คือเขาต้องการที่จะมาบอกว่า ไม่ต้องยื้อเราไว้
อ๋อ
ใช้ชีวิตต่อไปอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
ใช
ไม่เราก็รู้สึกว่าเขาทำพิธีแบบเก่าว่ะมันมีพิธีเยอะอะเออ
่ อีสาน ฉันเคยเห็นพิธีแบบนี้ในเอ็มวีพี่ก้องห้วยไร่นะ
เอาเหรอเออไม่
พิธี
ก็น่าจะยัง
เคยดู
ตัดกรรม
มีแหละทุกวันเนี้ยอืม
เออ
ฉันว่าม
ใช่
ี
เนาะ
ดูแล้วก็ซึมซึมอยู่นะ
อืม
เออ
เอ็มวี
ขนาด
แต่
นั่นแหละ
ยังไม่ได้ดูหนังนะ
เนาะมัน
ตามจริงเคย
เขาเขาสื่อถึงคนที่อยู่จริงๆอ่ะ
อืม
คนที่อยู่ที่ไม่ปล่อยวางอะใน
อืม
เอ็ม วี เนี่ย
อืม
แต่มันก็ทำใจยากอะเนาะ
จริงแต่ทุกการสูญเสียมันมันเสียใจอยู่แล้วอ่ะอ่าอย่างกรณีที่เขาเป็นแฟนกันแล้วเขาเลิกกันอันนั้นคือเขาจากเป็นถูกปะก็คือถึงแค่เขาจะไปบวชยังไงอ่ะเขาก็ยังรู้ว่าเขาคนนั้นยังมีชีวิตอยู่แต่เขาเนี้ย
อืม ยังอยู่
อืม
อันเนี้ยคือมาอีกครั้งก็คือจากตายแหละพอจากตายก็คือมันไม่มีแล้วอะตรงนั้นอะแล้วยิ่งเป็นคนที่ยึดติดขนาดนี้ด้วยนะยึดติดขนาด
อืม
กูว่าเขา
ว่า
เนาะ
เขาเลิกกับเราไปเออทิ้งเราไปยังแบบ
เขารู้เขารู้สึกผิดอะไรเปล่าวะไม่รู้เดา
ปล่อยวางไม่
เขารักมาก
ไม่ไม่นั้นไม่น่าจะแบบขนาดนั้นนะมันต้องแบบรู้สึกผิดที่แบบ
ก็ไม่แน่นะอาจจะมีนะมึงคนที่แบบ
ที่แบบ อะไรอย่างงี้ป่ะกูว่านะเขาอาจจะรู้สึกผิดที่แบบ
อาจจะมีคน
ช่วยไม่ได้อะไรอย่างงี้หรอ
ประมาณนี้เหมือนกัน
ใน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 แนวแบบคนที่ยังไม่ดูอ่ะฉันว่ามันก็คง
เลยเนาะ กูว่า
ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกตอนที่อยู่ด้วยกันก็รักกันดีแต่ว่าอืมเหมือนคนเราถ้าเลิกกันไปแล้วอ่ะเราก็อยากให้คนรักของเราถ้ามันมีความสุขเราก็จะมีความสุขด้วยแต่ว่าอันนี้ก็คือเลิกกันไปแล้วอ่ะแล้วแฟนตัวเองต้องแบบไปทนทุกข์แค่ไหนถึงต้องมาแบบ
เนาะ ยินดี
ทำร้ายตัวเองถึงขั้นเสียชีวิตขนาดนี้อ่ะ
เออตะ
อืม
เออ
อืมอืมและยิ่งเป็นการตายที่แบบ
แล้วถ้าอย่างนั้นแบบไม่น่าเลิกกันเลยอะไรเงี้ยมันก็ยิ่ง
เป็น
เออเขา
ยิ่ง
อืม
อาจจะเขาอาจจะ
ยิ่งแบบยิ่งอยาก
อืม
คิดถึงอย่างนั้นมั้ง
จะเยอะเออ
ไปอีก
ประมาณว่า
อืม
เขาอาจจะคิดว่าถ้าเป็นเขาเขาจะไม่ทำให้คนนั้น่รู้สึกอย่างนั้นอะไรเงี้ย
เออถ้าเป็นเขาใช
ก็เลยว่า
แต่จริงๆก็คือ
อืม
และยิ่งเป็นการตายที่แบบไม่ทันตั้งตัวเนอะปะมันไม่ใช่คนที่ป่วยมาก่อน
เออเออจริง
แล้วแบบก็ลองไปดูเนาะถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู
นึกถึงอันนี้
อืม
ออกจากโรงหรือยังนะ
หนัง
น่า
จริง
ยังอยู่
จะยัง
ตอนนี้
ยังไม่ออก
กูนี่ว่าจะไปดู
ไม่แต่แต่
รอ
ตั้งนานแล้วแต่
คลิป
ดู
กลัวมาก
ด้วยด้วยความที่เป็นชื่อหนังเป็นแบบสัปเหร่อเนาะมาเลยมาเลยทำให้เราจินตนาการว่าแบบมันน่า
อืม มัน
โอ
กลัว
มัน้ต้องเป็นหนังผีน่ากลัวเป็นหนังที่
เออ ป่ะต้องไป
หลายคนดูก็หลากหลายความคิดว่าเราจะคิดในในมุมมองแบบไหนมากกว่า
อืม
ค่ะยังไงก็ไปติดตามกันได้นะคะกับเพลงยื้อเนาะเพลงนี้ก็แค่ดู เอ็ม วี ก็เห็นแล้วว่ามันก็ดิ่งในในมุมเออหลากหลายความคิดซึ่งมันก็สื่อถึงหนังสัปเหร่อด้วยเนาะก็คือถ้าใครคิดว่ามันน่าจะมีลงสักอันเนาะไม่รู้ว่า
หลากหลายความคิด
Netflix หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะในอนาคตนะถ้าออกจากโรงไปแล้วเนี่ยก็ไปใช่ไปดูตาม
เอออาจจะมีใช่ใช่
stream ที่ถูกต้องเนาะกันได้เลยนะคะ
รู้ ใช่แล้วเนอะแล้วก็ก็จริงๆเราก็ไม่อยากจะลงนรงค์ในการดูหนังที่แบบเขาปล่อยในเว็บอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าคนทำเขาก็ตั้งใจในการทำจริงๆยังไงก็ลอง่ติดตามดูทั้งในโรงทั้งใน
อืม ใช
stream ที่ถูกต้อง
อืม
<laughs> เนาะลองไปดูแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะที่ถูกต้องเหมือนกันทั้งสี่ช่องทางเลย
เรามีไม่ถูกเลย
มีทั้ง YouTube TikTok Facebook แล้วก็ X นะจ๊ะ
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นใจพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเล่นแห่ไปกินแห่ไปเมาส์หรือว่าแห่ไปอินกับ เอ็ม วี ไหนนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อย่ายื้อฉันไว้ฉันจะไปนอน
ไม่น่ามี
จริง
<laughs>